อุลาทุปัง กินมะพร้าวอ่อนนะ มะพร้าวอ่อนแบบ ลงมาจากสวน เออ ลงมาจากต้นเลยอะ เขาสิเว้าเรื่องกันเนี่ย เว้าเรื่องมะพร้าวอ่อน ตอนข้อยท้องบิ๊กอะ ข้อยนั่งกินอยู่ใต้ต้นเด้ มะพร้าว น้ำมะพร้าว ดีดอยู่บ่เซานี่ก็ได้ จะมันยัง อ๋อ มีคนย่างอยู่ชั้นสอง มีคนเดินอยู่ชั้นสอง มันสิเตือนบ่เซา รู้แล้วว่าใคร อยากกินทุเรียนอยู่เจ้า แต่ว่าข้อยบ่รู้ อยากสั่งไปอีแม่อยู่ เหมือนกินน้ำตาลแห้ง พักก่อน พักก่อน พอแล้วนะน้ำตาลเนี่ย เห็นไหม ก็เช็ดขอบมันดีๆ ค่อยปิด บ่ให้มันเลอะ มันเหม็น มันกิน แต่ว่ามันก็บ่ได้เหม็นเด้ล่ะ ปลาร้าเพิ่นเฮ็ดดีอยู่ เพิ่นใส่เครื่องเทศดีอยู่ เพิ่นใส่ตู้เย็นเช็ดให้ดีๆ มาง่าย เอาคือจ่มแท้ บ่จ่มจั่งใด แกงขี้เหล็กข้อยตักสิใส่ปาก ดึงขึ้นไว้เห็นเส้นผม ข้อยเลยบ่กินเลย ขี้เดียดเป็น ผู้ฮ้ายแต่ขี้เดียดเป็นตัวข้อย อีหลี ข้อยบ่ได้ตั้งเว้า ข้อยบ่กินเลย แต่จริงๆ มันก็มีผิดพลาดบ้างแหละ แต่จริงๆ ก็ควรจะรวบผมแม่นบ่ ก่อนเฮ็ดกับข้าวอิหยัง บ่ให้ผมมันลง เสียดายอยู่ เพราะข้อยเป็นคนมักแกงขี้เหล็ก กินข้าวบ่แซ่บเด้มื้อนี้ข้อย บ่แซ่บจั่งใดจักหน่อย ก็แล่นไปซื้อกับข้าว 3 ทุ่มมื้อกิน ตี 2 ตี 3 ก็ลุกมากิน 6 โมงเช้าลุกมากินอีก ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา โรงพยาบาลมา จะหิวข้าวบ่อยมาก แล้วก็แบบทานข้าวบ่อยมาก วันละสี่ครั้ง แต่จะกินจุกจิกนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่ก็จะดื่มเป็นนม หายดีแล้ว กับอาการวินก็ยังมีอยู่เมื่อกี้นั่งข่อยก็สิงวยอยู่ข่อยเว้าข่อยหังฝืนไว้นะเอ้า ต่อไลฟ์สดงวยลงซะเนาะซั่นเนาะก็เป็น จังซี่เป็นคือหยัง เป็นมาแต่เป็นพักๆอยู่จังซี้ เป็นแบบ บ่รู้อะ มันก็บ่ได้100%แต่ก็ดีกว่าบ่ไปหาหมอบ่ถ้าข้อยไปหาหมอบ่ทันหนึ่งข้อยก็อาจจะสิ้นชีพ สองก็อาจจะสโตรก หูดบันไดลงมาเหมือนตัวข่อย ขาอีหยังอ่อนเหมือนเนาะ ป๊าดเงินเจ้าของรอดมาได้จั่งใด พี่หนุ่มนี่นี่ โอ้แม่นเขามาส่งของ แก๊ปไม่แก๊ป ขนส่งส่งของสามารถเถื่อผลไม้อะไรบางอย่างน่ะจนเน่า ใครเปิดประตูบ้านอ่ะ ใครอ่ะ ทำไมหรอ ของใครคะ
มันลงเป็นชื่อโตเกียวมิวสิกอะครับ
อ๋อไม่มีแล้วจ่ายอันนี้
ไม่มีเก็บตังค์ครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ โตเกียวมิวสิค ก็ยุ่งสิแหละ เซากินดอกมันจ้ะ ให้ตัวมีหมั่งใหม่ให้เขาสิหาก กับข้าวเวลาเห็นกับข้าว สิหากเข้าใจปะ เอาแดดไฟคือส่องแฮงแท้ว่ามันแดด ได้ยินชัดบ่มื้อเจ้า พักผ่อนหลายๆข้อยนอนหลายมื้อเจ้านอนหลายกินหลายแต่หั้นแบบ ถ้าบ่มีหมู่กิน มื้อวานกินก๋วยเตี๋ยวสองเทื่อ อยู่โกสุมพิสัย แล้วกัน อยู่ไสอีก อยู่ขอนแก่น กินสองเทื่อมื้อวานก๋วยเตี๋ยวงงบ่ ได้ยินเสียงบ่มื้อเจ้าโทรหลายๆเด้อบ่ได้ขากล้องอยู่บนบ้านอันไอ้ยาวจักไปไส จักไปตกทางใด กะ ร่างกายก็แม่น วิตามินก็หลายกินนม กินรังนกเบลรังนก วิตามินคือตื่นมาตอนใดข่อยก็สิเอา มันต้องมีหยังเข้าในร่างกายข่อยแหม นมจืดนี่กินหลายแต่น้ำเปล่าตื่นขึ้นมาน้ำเปล่าต้องดื่มเลย เสียงชัดดีจ้ะโอเคจ้าขอบคุณค่ะ อุดรฝนตกโอ้ยขอนแก่นนี่นอนตุ่นตกอย่างแรงเลยเอาลืมปิดประตู ข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยปิดบ้านไปเด้ข้อยบ่เปิดไว้จั่งซี้เด้ หน้าตาก็ซื่นขึ้นหลายอยู่แต่ถามว่ายังเป็นวินบ่ก็เป็นอยู่แต่ว่าก็สิไปนอนจมก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเฮ็ดเวียกเรือนไปแล้วผ้ามื้อนี้บ่ซักเพราะว่าเพิ่งซักไปแล้ว ให้มันเต็มตะกร้าค่อยซักจั่งซี้นะ มื้อนี้ฝนตก บ่ไปไสมั้ง มื้ออื่นจั่งสิไปตัดแว่น มันค่ำแล้วบ่อยากไปไสมื้อนี้ มื้อนี้ไปตัดแว่นเพราะว่าหยังอันนี้มันแพงโพดไปตัดอันถูกๆกว่านี้แหน่ พุ่นน่ะมือข้อยขี้ร้ายแรงมือเฮ็ดเวียกนำหมู่เจ้านะ เห็นบ่ มือเหี่ยวมือเหี่ยวมือแห้ง ไปตามกาลเวลาแต่รุ่นเดียวกันบางคนเขาก็บ่ได้เหี่ยวส่ำข้อยเดะ มันก็ให้คือกันหมดก็เป็นไปบ่ได้เนาะแต่ยอมรับว่าเหี่ยวมากนะ เฮ็ดเวียกเนาะกรรมกรมาเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์เดะ ลายสักเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะคะ ลูกจ่ายให้จ้า ผู้ใหญ่บ้านจ่ายให้จ้า เหมือนลายนี่จ้า ค่ายเพลงโต FC ครับดูแลสุขภาพนะมามินะคะมามิขอบคุณค่ะ กินของที่มีประโยชน์พักผ่อนเยอะของประโยชน์ข่อยกิน นม วิตามิน ผลไม้ ถ้าส่วนหลายจะกินนม นมนี่หลากหลายนม ตื่นขึ้นมายามใดลงมาตู้เย็นมา ข่อยบักใส่คอข่อยเลย รังนก นู่นนี่นั่น จะมีในตู้เย็นข่อยสิกินตลอด แบบว่า แต่ว่าเปิดตู้เย็นต้องมีหยังเข้าท้องข่อย มีหยังเข้าปากข่อยสิกินตลอด แต่ก็ ถ้ามีหมู่กินจั่งซี้ ก็กินได้อยู่ แต่ก็ ถ้ามีหมู่กินน่ะ กินหลายเติบอยู่ คาราเมล คาราเมล ขอบคุณค่ะ สุขภาพน่ะ สุขภาพดีหาซื้อไม่ได้นะหมู่เจ้า แล้วก็ คนที่เขาดูแลเจ้าของ คือบ่มีหยังแน่นอนน่ะ บนโลกใบนี้ บางคนดูแลตัวเองดีมากนะ ออกกำลังกาย กินอาหารครบห้าหมู่ ไม่ดื่มแอล สังสรรค์เป็นบางครั้ง เฉพาะปาร์ตี้ หรือไม่ดื่มเลย คือออกกำลังกาย เบิ่งทีวีอยู่บ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คันสิป่วยมันก็ป่วยหมู่เจ้า อันนี้ข้อยเชื่ออยู่เด้ว่า มันไม่มีอะไรการันตีหรอกว่า คนเฮาใช้ชีวิตดี แล้วจะไม่เป็นอะไร อีหลีบ่มีหยังการันตีเลย ถ้างั้นหันให้ทำใจไว้ซะ มึงคอข่อยเหี่ยว สังขารไม่มีอะไรแน่นอน จะเห็นว่าคอข่อย เห็นบ่ เหี่ยวคักบ่ อันนี้รอยผ่า ในคอนี่ก็มีน็อตสามตัวนะคะ ก็ในกระดูกคอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม นี่กระดูกคอ น็อตสามตัวค่ะ ในกระดูกคอนะ กระดูกคอที่เราพยุงหัวเนี่ย ตายคืนมาแล้ว บ่มีหยังกะการันตีเลยว่าสุขภาพดี ดี ดี ดีและก็ดี จะไม่ป่วย เรื่องต่อยนะมันต่อยทุกคนอยู่แล้วล่ะ ไม่ป่วยเลยเนี่ย ข่อยบ่เชื่อ แต่กับมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าดูแลตัวเองได้ ไม่ดื่ม ไม่สูบ ไม่เที่ยว คืออยู่ในสังคมดีๆ จั่งซี้นะ <coughs> มันก็ดี รุ่นเดียวกันกับข่อยไปกันหลายคนแล้วเด้ ดูแลเจ้าของดีขนาดเลย รุ่นเดียวกัน ไปหลายคนแล้ว ไปคู่คนนั่นล่ะ หังสิไปยามใดเท่านั้นล่ะ ไปเมื่อไหร่ ยามใดแค่นั้นล่ะ ไปคู่คน เอาอีกแล้ว คันลางคนว่าข่อย 60 ปีก็มี ซุมมากัดข่อยแม่น โอ้ย ยายเจ้า 60 ปีเจ้ายังงามอยู่ <laughs> ยายเจ้า 60 ปีเจ้ายังงามอยู่เนาะ พะนะ บาสิว่า โอ้ย ข้อยเกิดมื้อวานนี้ ข่อยมีลูกแต่น้อย เออ มีลูกตอนอายุ 23 ปี บ่น้อยเด้อ รุ่นเดียวกันกับข่อย 15 ปี มีครอบครัวพู้นแหล้ว พ่อแม่แต่งงานก็แต่งไป แม่นบ่ล่ะ ป๊าด ข่อยบ่ฮอด แต่คนเขาท้วง โอ้ย ยายเจ้าคืองามเลย เจ้า 60 ปีพะนะ บ่สิว่า เขาชมหรือเขาด่าข่อยนี่ คือมาตบกันกัน แม่น ข่อยจักสิตอบจั่งใด อ้าวจ้า อ้า แม่ยายนก เจ้า 60 ปี เจ้าคือยังงามแบบเสแบบเขาหลอกด่าข่อยน่ะนะ หน้าเจ้าคือเฒ่าแท้จั่งซี้นะ ข่อยก็ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ฮ้อน ถ้าเฮ็ดเวียกดูนี่นี่ จะรวบผมตลอด หนหวย จริงๆ อะ ชอบใส่กางเกงขาสั้นเวลาอยู่บ้าน เพราะว่าอะไร มันร้อนค่ะ มันฮ้อน แต่ละคน แต่ละคน นั่งเล่นโทรศัพท์หลาย หลังกะโกงตัว คอข่อยเหี่ยวแฮง ข่อยรู้อยู่ ยิ่งน้ำหนักนอๆ ข่อยลงแม่นบ่ แฮงเหี่ยวลง ท้องข่อยนี่เหี่ยวไปเลย เห็นปะ แต่ก่อนมันตึงอะนะ อันนี้คือ ไม่ได้ออกกำลังกาย มันเลยไม่เฟิร์มค่ะ ถ้าออกกำลังกาย มันกึ่งฮอดคอข่อย ข่อยก็บ่อยากเจ็บอะ ออกกำลังกายนะคะ ควบคุมอาหารดีที่สุด ถ้าจะอยากให้นอๆ ลงนะคะ ไม่มีตัวช่วยไหนดีที่สุด ธรรมชาติก็คือ ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย เลิศ ถ้าเฮ็ดได้เนี่ย แต่ว่าตอนนี้เขาก็ฮิต การตัดกระเพาะเนาะ ก็ แล้วแต่ไผสะดวกแบบใด แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน ข่อยนี่คือสิปล่อยให้มันเหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลานี่แหละ ป๊าด เหี่ยวหลายมั้งนะ รู้เลยว่านอนอลงมาก ฮะ ต้องไป หาพี่วินแล้ว พี่วิน พี่วิน ดึงให้หนูหน่อย ดึงหน้า ใจกล้าหรือเปล่า นก คอ ท้อง นม ก้น ที่เว้ามานี่บ่กล้าจักอย่าง หมอกรวินเท่านั้น แม่นลดหุ่นอุ้มหาได้ แต่ก็ต้องสู้รบปรบมือเด้ แต่ว่าตัดกระเพาะอะ ตัดกระเพาะจั่งใดคุณก็กินได้หน่อย คำเดียวคุณก็จะกลืนไม่ได้เลย หายดีหรือยังแม่นกคนสวย อย่า หายแล้ว แต่หมายถึงว่าหาย หมายหายของข่อยหมายถึงว่า ก็ใช้ชีวิตปกติ ก็เฮ็ดงานบ้านนู่นนี่นั่น แต่ต้องระวังตัวเอง โทรศัพท์จะถือไว้ตลอด ไปไสข่อยสิถือไว้ตลอด ข่อยสิสแตนบาย เตือนอีกแล้ว ไลฟ์ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วนจ้า การมองเห็นไลฟ์ถูกจำกัด มาตรฐานการมีสิทธิ์ได้รับเลือกใน โอ้ย